มาครับวัยรุ่นเชฟสี่ประตูเนี่ยไอเสมนะจัดให้ครับผมไปครับนะเชฟสี่ประตูสีน้ำเงินครับโคตรหล่อนะพ่อไอเสมทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับไปครับเชฟสี่ประตูปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทครับผมล้อที่ อี สามสิบเจ็ด ยางยีราฟโอ้โห ไม่ สามหมื่น โลพี่น้อง นะโคตรกิบนะปีสิบเก้านะโฉมสุดท้ายที่จะปิดตำนาน <laughs> โฉมนี่ออกมาเพื่อปิดศูนย์เลยนะก่อนจะปิดตำนานนะนะหาที่ไหนไม่ได้เลยนะวัยรุ่น นะมาข้างในด้วยพี่น้อง นะสามหมื่นโลด้วยพี่น้องรับประกันไม้แท้พร้อม นะรถบ้านเดิมๆพี่น้องเอ้ยใส่แค่แม็กใส่แค่ล้องามๆเอาไปทำมาหากินอันนี้เดิมหมดครับไม่ดงไม่ดัก นะ นะ เดิมหมดครับพี่น้องฟรีดาวครับออกรถศูนย์บาทปีแรกให้ผ่อน หกพันห้าร้อย นะจัดได้ทุกอาชีพครับพี่น้องเกษตรกรพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เก็บเงินโลเอ่อเก็บเงินกู้บ่ได้ฝัดไฮโลบ่ได้ตีโบกบ่ได้นะอาชีพที่มันตรวจสอบบ่ได้นั้นบ่ได้นะพี่น้องนะขายหวยใต้ดินก็บ่ได้นะโทรมาหาไอ้เสียงอย่างเลยไอ้เออไอ้เฮ็ดอาชีพอย่างนี้ไอ้ฝัดไฮโลฝัดไฮโลเป็นเจ้ามือบ่ได้นะสู <laughs> บ่ได้เลยเล่นเออเฮ็ดอาชีพของสุดสุจริตไอ้เสียมจะซอยดันอยู่แต่ว่าอาชีพบ่มั่นคงบ่ให้ <laughs> ไม่สนับสนุน หยอกหยอกนะอ่ะ เครื่องเดิมบ่ได้เป็นพี่น้องใส่แค่แม็กกับยางใหม่ๆงามๆนะยังไม่ได้ล่างดอกหน้าเดิมขั้นเดิมฝาโปร่งยังไม่เคยถอดเลยเป็น สองจุดห้า แอล ที Duramax หก สปีดปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์แลน สามหมื่น กิโลเมตรครับพี่น้องออกรถศูนย์บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนปีแรกให้ผ่อน หกพันห้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน เก้าพันห้าร้อย ครับพี่น้องโอเคมาวัยรุ่น วัยรุ่นมากว่าเชฟซีประตู โอ้คลิปวิดีโอนี้ไปรับค่าขนม ห้าพัน บาทผู้ใดนะแคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์นะกดลิงก์ไลน์เข้ามานะ TikTok นะไอเสมให้ส่วนลด สองหมื่น โอเคมาวัยรุ่นผู้ใดเข้ามาร่วมสนุกมาม่วนมาห้าพิมพ์ เอฟ ซี พร้อมกับจังหวัดที่ท่านอยู่พิมพ์คำว่าแก้วสิบนะสิบคนเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้พี่น้องโอเคมาวัยรุ่น แก้ว